ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ วัดพระธรรมกายและพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย เป็นของจริงที่ดีจริงที่แท้จริง เป็นเพชรเม็ดงามของวงการพระพุทธศาสนาในยุคนี้ ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกไปทั่วโลก Ai Channel เดินทางมาถึงตอนที่ 160 แล้วนะครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณโบสถ์ของวัดพระธรรมกาย วันนี้ตรงกับวันจันทร์ ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2560 ในบรรยากาศของบ้านเมืองที่ มีแต่ปัญหาคอร์รัปชัน มีแต่เรื่องของความไม่ไว้วางใจในกระบวนการยุติธรรม มีการจับแพะ ในกรณีต่างๆที่เกิดจากการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วเมื่อเรื่องราวได้รับการเปิดเผยขึ้นมา ก็ทำให้สังคมโดยส่วนใหญ่นะครับเกิดความกังขาในการทำหน้าที่ เกิดกระแสของการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับ แพะในแต่ละกรณี ก็เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา ที่จะต้องได้รับการแก้ไขได้รับการเยียวยา ในเรื่องของการ ใส่ร้ายป้ายสี เรื่องของยาเสพติด เรื่องของการคอร์รัปชัน ตั้งแต่ต้นปีมาก็ค่อนข้างจะหนักหนาเอาการนะครับ เรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติ เกิดขึ้น ทำให้ อกสั่นขวัญแขวน นะครับ ในสหรัฐก็มีการประท้วงนะครับ ทั่วโลกยามนี้ ก็อยู่กันอย่างไม่ค่อยเป็นสุขเท่าไหร่ นะครับ ผมยืนอยู่ที่หน้าโบสถ์วันนี้เนื่องจากที่วัดพระธรรมกาย ได้เชิญชวน ลูกศิษย์ลูกหาและสาธุชนชาวพุทธทั่วไป ให้มาร่วมบุญในการสร้างโบสถ์พระไตรปิฎก ขนาดใหญ่ที่สุด แห่งเดียวแห่งแรกของโลก รูปทรงก็คือจะสร้างขยายจาก พระอุโบสถเดิม แล้วก็ทำเป็นหนังสือนะทำเป็นพระไตรปิฎก จำลองขึ้นมามีขนาดใหญ่ เท่าที่ดูก็คือในพระไตรปิฎก ก็จะมีคำว่าธรรมกาย พิสูจน์เป็นหลักฐานให้เห็นชัดเจนว่า ธรรมกาย อยู่ในพระพุทธศาสนา เป็นวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อวัดพระธรรมกายได้จัดให้มีการขยายโบสถ์โดยการสร้างเป็นโบสถ์ พระไตรปิฎก แห่งแรกแห่งเดียวของโลก ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า วัดพระธรรมกายเป็นวัดในพระพุทธศาสนา เป็นวัดของศาสนาพุทธไม่ได้ยกเมฆ ไม่ได้เป็นลัทธิไม่ได้เป็นนิกายตามที่คนที่ จงใจจะบิดเบือนใส่ร้ายเนี่ย ปล่อยข่าวออกไป เพราะชาวพุทธทั่วไปเมื่อได้เห็นแบบนี้ ว่าคำว่าธรรมกายปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกหลายหลายตอนในหนังสือพระไตรปิฎก ก็จะได้หมดความกังขาหมดความกังวล ตอนนี้มีสาธุชนจากทั่วประเทศ รวมทั้งต่างประเทศ ได้มาร่วมบุญในการสร้างโบสถ์พระไตรปิฎกกันเป็นจำนวนเยอะมาก ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีโอกาสได้มาร่วมบุญ ได้มาปิดทอง เพราะเวลาในการก่อสร้างมีจำกัด พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย เมตตาให้ลูกๆและสาธุชนชาวพุทธทั่วไป ได้มาทำบุญกัน ได้จดจำบุญที่เราทำด้วยความยากลำบากในครั้งนี้ไปอีกนานแสนนาน ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องทุกท่านที่เป็นชาวพุทธ อย่ามัวแต่ระแวงอย่ามัวแต่กังวลอย่ามัวแต่เชื่อข่าวลือซึ่งไม่มีที่มาที่ไป ให้มาร่วมบุญเชิญเลยนะครับจะทำ5 บาท 10 บาทตามกำลังศรัทธาเพราะณวันนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าคำว่าธรรมกาย เป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ปรากฏอยู่ในหนังสือพระไตรปิฎก ชัดเจน ไม่มีใครสามารถบิดเบือนความจริงนี้ได้ อยากจะขอเชิญชวนนะครับก่อนที่ เวลาจะหมดไป ไม่ว่าสังคมโลกสังคมไทยจะเป็นยังไง วัดพระธรรมกายและลูกศิษย์ลูกหาก็จะเดินหน้าทำแต่คุณงามความดี ทำแต่สิ่งที่จรรโลงอายุพระพุทธศาสนาเป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนา ก็อยากให้ทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้ ได้ร่วมอนุโมทนาและรับทราบความเป็นจริงดังต่อไปนี้ Ai Channel นำเสนอความจริง จาก ข้อมูลที่เป็นจริงจากพิธีกรที่จริงใจ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ